สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับอ้าว กฐินณรงค์ยักษ์ครับวันนี้ <laughs> อันนี้ต้นนี้ล้มไปแล้วครับ ใหญ่มาก เป็นต้นกฐินณรงค์ยักษ์ครับ จะลองดันดูครับ โอ้แน่นปึ๊กแน่นปึ๊ก ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องขุดอีกแล้วพี่ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่กับโพน หรือว่าจอมปลวกเขาเรียกว่าโพน ภาษาอีสานบ้านเราครับ อ่าถ้า ภาษาไทยก็จอมปลวก ภาษาเขมรก็ตะโมะครับ เราเรารู้จักหลายๆภาษาก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ไหวครับอาจารย์มิมบอกว่า มันไม่ไหวจริงๆ ต้องขุดอีก ต้องล้มไปในทิศทาง ที่ไม่มีต้นยางครับ อันนี้ต้นคอยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนทิศทางครับ โอ้รากมันเหลือเยอะ โอ้ยดินโคตรสวยอ่ะ ถ้าขุดไปขายนี่ น่าจะ ได้ราคานะ ว่าไงเลยพี่ โอ้ ไปฝั่งนู้นอีกแล้วอ่ะ เขาจะดูทิศทางของต้นไม้ครับ ว่ามันจะล้มไปทางไหนได้ โอ้ ต้นนี้ไหม มัน มันรู้สึกว่ามันใหญ่ อ่ะ ไปเลยลูกพี่ ดันไปดันไป เรียบร้อยอีกหนึ่งต้นครับโอ้ จานมิมนี่สุดโหดมาก ต้นใหญ่ประมาณสามต้นครับนอกนั้นก็ ต้นยูคาเล็กๆ เขาปลูก อ้อยครับ รื้อก่อน รื้อจอมปลวกล้มต้นไม้ออกแล้วก็ทำการปลูกอ้อยครับปรับพื้นที่ อ้อยนี่ก็ต้องปรับพื้นที่ให้มันเรียบ พอเวลารถตัดอ้อยเนี่ยห้ามมีเอ่อ ตอไม้ มีได้แต่ว่าต้องเวลาเขาเกี่ยวหรือว่าเขาตัดอ้อยเนี่ยต้อง ต้องปักให้เขารถเกี่ยวอ้อยนะ อันนี้บางทีก็เป็นร่ม อ้อยมันก็ไม่เกิดเขาก็เลยจัดออกไปซะ กลบคืนครับ อันนี้กลิ้งออกได้ครับ อือ พละกำลังเขามหาศาลมากนะแมคโครเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะ พลิกไปครับ เฮ้ยลูกพี่ลูกพี่ถอยก่อนลูกพี่ เออสุดยอดแล้ว ไม่ได้ครับ <laughs> กลับคืน เออเดี๋ยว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  อู้เสียงลั่นอ่ะ อ๋อมันเป็นสองท่อนไว้ มันเกิดคู่กันครับ ระบบยก ทีนี้ก็เกลี่ยตรงนี้ให้มันสะอาดครับ ต้นเขาก็จะตัดไปเผาถ่าน เผาถ่านดีมากเลยนะต้น กฐินนรงค์เนี่ย